สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ คลิปนี้มาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่า ลงสนามกันเกือบจะครบแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งคู่ที่ถูกเลื่อนออกไปในกลุ่ม F นะครับ ก็คืออตาลันตากับบียาร์เรอัลนะครับ เดี๋ยวจะลงทำการแข่งขันคืนนี้ตี 1ส่วนสาเหตุ ยังไม่เจอเหมือนกันเพราะแอดมินก็เพิ่งจะตื่นมาแล้วก็มานั่งทำคลิปเลย นะครับอ่ะไปดูหน่อยแล้วกันแต่ที่แน่ๆนะครับมีทีมยักษ์ใหญ่ตกรอบไป 1 ทีมนะครับ นั่นก็คือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา แหมปีนี้ไม่ดีจริงๆ แล้วก็ย่ำแย่มากนะครับ บุกไปแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกอีก 0 ประตูต่อ 3 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม E ก็คือเบนฟิก้าชนะดินาโมเคียฟไป 2 ประตูต่อ 0 ก็เท่ากับ ทำให้บาเยิร์นนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ชนะรวด 6 นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับต่อจากลิเวอร์พูลและอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ส่วนบาร์เซโลนาก็ตกรอบไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ ในกลุ่ม E นี้ก็จะเป็นบาเยิร์นกับเบนฟิก้าเข้ารอบนะครับ ส่วนกลุ่ม F นะครับมีลงทำการแข่งขันคู่เดียวก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นำเร็วแต่สุดท้ายก็โดนยังบอยส์ตีเสมอนะครับ1-1นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่อตาลันตากับบียาร์เรอัลเดี๋ยว จะไปแย่งกันว่าใครจะเข้าที่ 2 ของกลุ่มตามแมนยูไปนะครับ ก็พอยังบอยส์ไม่สามารถชนะแมนยูได้ก็อยู่บ๊วยของกลุ่มไปนะครับ ตกรอบ ส่วนกลุ่ม G นะครับที่ผมบอกว่าเป็นกลุ่มที่ สามารถที่จะเข้ารอบตกรอบได้ทั้ง 4 ทีมนะครับ ก็ได้ครบแล้วนะครับ ก็ เป็นซาลซ์บวกนะครับเฉือนชนะเซบีย่าไป 1 ประตูต่อ 0 แล้วก็โวล์ฟสบวก แพ้ลิว1ประตูต่อ 3 นะครับ ก็เป็นลิวกับซาลซ์บวกเข้ารอบนะครับเซบีย่าไปเล่นยูโรป้านะครับ เจ้าพ่อยูโรป้าอยู่แล้วนะครับเซบีย่า กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H นะครับมาลายูเวนตุสเฉือนชนะมาโม่1-0 แล้วก็เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเสมอกับเชลซี 3-3 นะครับ กลุ่ม H เนี่ยแอดมิน ฟันธงสกอร์ไม่ถูกแต่ก็คาดการถูกนะครับว่าแมนยูเวนตุสจะเฉือนชนะแค่ ลูกเดียวนะครับ 1-0 2-1 ส่วนเชลซีจะเสมอ แต่เพียงแต่ว่าสกอร์มันเสมอเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อ่ะไปดู ทีมที่เข้ารอบตกรอบกันบ้างสำหรับคืนวัน พุธที่ผ่านไปนะครับ ก็มีกลุ่ม E นะครับบาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบ เป็นที่1นะครับเบนฟิก้าเป็นที่ 2 บาร์เซโลนาไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ กลุ่ม F นะครับแมนยูเข้าที่1นะครับเดี๋ยวก็รอคืนนี้นะครับอตาลันตาจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัล แย่งกันเข้าที่2นะครับบียาร์เรอัลเสมอก็เข้ารอบแล้วนะครับ ส่วนอตาลันตาต้องชนะอย่างเดียว กลุ่ม G นะครับลิวจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเข้ารอบเป็นที่1นะครับซาลซ์บวกก็เข้ารอบเป็นที่2เซบีย่าไปเล่นยูโรปาลีกนะครับอันนี้ของชอบอยู่แล้วเซบีย่านะครับเป็นแชมป์ ยูโรปาลีกนี่ยังเมามันเลยทีเดียวนะครับกลุ่ม H นะครับยูเวนตุส เข้ารอบเป็นที่1ครับเชลซีหลุดไปเข้ารอบเป็นที่2ส่วนเซนิตครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเข้ารอบเป็นที่3ของกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูก็เท่ากับว่านะครับ ทีมที่เข้ารอบไปแล้วนะครับชัวร์ๆแล้วแน่นอนแล้วก็คือยูเวนตุสเชลซี ลิวซาลซ์บวกนะครับแมนยูบียาริว บาเยิร์นเบนฟิก้านะครับ แล้วก็ กลุ่มไหนอีกนะครับบาเยิร์นเบนฟิก้าแล้วก็เป็นเรอัลมาดริดอินเตอร์นะครับ อาจากอัมสเตอร์ดัมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโอ้โหต้องบอกว่า ทีมจากอังกฤษเข้ารอบหมดเลยนะครับเข้ารอบไป4ทีม ส่วน กันโช นะครับกันโชซีเรียก็มี ยูเวนตุสกับอินเตอร์เข้านะครับ แล้วก็บุนเดสลีกานะครับก็มีบาเยิร์นมิวนิกทีมเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะไปเล่นยูโรปาลีกซะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นไลป์ซิกดอร์ทมุนด์นะครับ ลาลิก้าสเปนนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่า เดี๋ยวต้องลุ้นบียาริลคืนนี้ว่าจะเป็นทีม ที่2ต่อจากเรอัลมาดริดหรือเปล่าสำหรับลาลิก้าสเปนนะครับ คนที่เหลือเนี่ยไปเล่นยูโรปาลีกก็เซบีย่าก็ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาก็ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับก็มีเรอัลมาดริดที่เข้ารอบแล้วก็ไปลุ้นบียาเรอัลกับอาตาลันตานะครับ ส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสก็มาถือว่าใช้ได้นะครับปารีสก็เข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่ม นะครับปารีสเป็นมีแอตมาดริดด้วยนะครับสเปนมีแอตมาดริดก็เท่ากับมี บาร์ซ่าทีมเดียวที่ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับอีกหนึ่งทีมบียาเรอัลยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีลีลเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มนะครับแล้วก็ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่มก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับโปรตุเกส1ทีมฮอลแลนด์1ทีมนะครับก็คืออาแจ็กซ์กับ สปอร์ติ้งนะครับเพราะปอร์โต้ก็ตกรอบไปนะครับที่เหลือนี่ก็ มีแต่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับในรอบน็อกเอาท์ถือว่าเป็น ปีที่ไม่ค่อยมีอะไรเซอร์ไพรส์มากนะครับทีนี้ในรอบจับ ในการจับสลากนะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะจับในช่วงเร็วๆนี้แหละนะครับ ประกบคู่ในรอบน็อกเอาท์นะครับ อันดับ 1 ของแต่ละกลุ่ม ก็อยู่โถ1นะครับ อันดับ 2 ก็อยู่โถ 2 ก็จับไขว้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับทีมจากกลุ่มเดียวกันจะยังไม่เจอกันนะครับ ทีมที่ไปจากกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มเดียวกันจะยังไม่เจอกัน ส่วนทีมที่มาจากประเทศเดียวกันชาติเดียวกันลีกเดียวกันก็จะยังไม่เจอกันในรอบ 16 ทีม เพราะฉะนั้นลองไล่ดูสนุกสนุกหน่อยนะครับ เอาเฉพาะทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอาแมนซิตี้ก่อนนะครับ ไล่จากกลุ่ม A แมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะเจอกับแอตมาดริดนะครับสปอร์ติ้ง อินเตอร์ เบนฟิก้านะครับบียาร์เรอัลหรืออตาลันตานะครับ แล้วก็ซาลซ์บวกนะครับ นี่คือทีมที่แมนซิตี้มีโอกาสเจอ เพราะว่าเชลซีเข้ารอบเป็นที่ 2 ก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนปารีสนะครับ ซึ่งเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม A นะครับ มีโอกาสเจอก็ลิเวอร์พูลอาแจ็กเรอัลมาดริดนะครับ อาจจะมียักษ์ชนยักษ์นะครับบาเยิร์นมิวนิกแมนยูนะครับ แล้วก็ยูเวนตุส โอ้โห ว่าปารีสมีโอกาสเจอยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปกลุ่ม B ครับ กลุ่ม B ก็ลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเจอกับปารีสนะครับ มีโอกาสเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน มีโอกาสเจอกับอินเตอร์ เบนฟิก้า บียาร์เรอัลหรืออตาลันตานะครับซาลซ์บวกนะแค่นี้นะครับ เพราะเชลซีเข้าเป็นที่ 2 กลุ่ม C นะครับอาจากอัมสเตอร์ดัมเป็นจ่าฝูงของกลุ่มก็มีโอกาสเจอกับปารีส เจอแอตมาดริดนะครับ เจอกับอินเตอร์ เจอกับเบนฟิก้า เจอกับบียาร์เรอัลหรืออตาลันตานะครับ แล้วก็มีโอกาสเจอกับซาลซ์บวกและเชลซีนะครับสำหรับอาแจ็ก <coughs> ส่วนสปอร์ติ้งโอ้โหหนักเลยนะครับ สปอร์ติ้งนี่มีโอกาสเจอทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลมาดริดบาเยิร์นแมนยูลิวแล้วก็ยูเวนตุสนะครับโอ้โหหนักหนักสปอร์ติ้งหนักมากนะครับคงจะมีหลายๆทีมอยากจะช้อนเอาไปประกบคู่นะครับ ส่วนมาดริดนะครับหลักๆก็มีโอกาสเจอปารีสนะครับเจอสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเจอเบนฟิก้าเจอบียาร์เรอัลหรืออตาลันตาไม่ใช่เจอถ้าอตาลันตาเข้าก็มีโอกาสเจออตาลันตานะครับแต่ถ้าบียาร์เรอัลเข้ามาดริดก็เบาก็จะไม่ได้เจอทีมจากอันดับ 2 ของกลุ่ม F นะครับ แล้วก็ทีมที่มาดริดจะเจอก็คือเซาส์บวกกับเชลซีนะครับก็ถือว่าถ้าบียาร์เรอัลเข้าเนี่ยนะครับเบนฟิก้ามาดริดก็ตัด 2 ทีมอันดับ 2 ไปก็คือแอตมาดริดกับบียาร์เรอัลที่จะไม่ได้เจอกันนะครับส่วนอินเตอร์นะครับมีโอกาสเจอก็มีโอกาสเจอทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาแจ็กบาเยิร์นแมนยูลิวแล้วก็ลิวนะครับเพราะว่ากลุ่ม H เนี่ยเป็นยูเวนตุสเข้าลีกเดียวกันนะครับยังไม่เจอกัน กลุ่ม E นะครับบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสเจอปารีสครับมีโอกาสเจอปารีส มีโอกาสเจอแอตมาดริดนะครับแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนอินเตอร์ บียาริลหรืออตาลันตานะครับแล้วก็ซาลซ์บวกรวมถึงเชลซีด้วยนะครับบาเยิร์นก็มีโอกาสเจอเหมือนกันแม่ เชลซีเจอบาเยิร์นก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับแชมป์เก่ากับเสือใต้นะครับ ส่วนแมนยูนะครับมีโอกาสเจอใครบ้างนะครับก็อย่างเช่นปารีสนะครับ ไม่แน่นะครับรอบ 16 เด็กผีภาคหลังนี่เจอปารีสบ่อยนะครับไม่แน่นะครับ แอตมาดริดสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอินเตอร์มิลาน เบนฟิก้านะครับ ซาลซ์บวกประมาณนี้นะครับสำหรับแมนยู ส่วนบียาร์เรอัลกับอตาลันตาขอยังไม่ไล่แล้วกันนะครับก็ จะมีโอกาสเจอกับทีมอันดับหนึ่งของแต่ละกลุ่มนั่นแหละนะครับยกเว้น ชาติตัวเองแล้วก็แมนยูนะครับ ส่วนกลุ่ม G นะครับลิวนี่ก็มีโอกาส ที่จะเจอกับอันดับ 2 กลุ่ม A ไม่เจอเพราะเป็นลีกเอิงเหมือนกันปารีสนะครับลิวมีโอกาสเจอทั้งแอตมาดริดนะครับสปอร์ติ้งลิสบอน อินเตอร์มิลานนะครับเบนฟิก้าบียาร์เรอัลหรืออตาลันตานะครับแล้วก็เชลซี ส่วนซาลซ์บวกก็มีโอกาสเจอยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับส่วนกลุ่ม H นะครับมาลายูเวนตุสเนี่ยมีโอกาสเจออันดับ 2 ของกลุ่มก็อย่างเช่นซาลซ์บวก ถ้าบียาร์เรอัลเข้าก็เจอกับบียาร์เรอัลมีโอกาสเจอบียาร์เรอัลนะครับแต่ถ้าอตาลันตาเข้าก็ ยังไม่เจอกันนะครับรวมถึงเบนฟิก้านะครับ อินเตอร์นี่ก็ไม่มีสิทธิ์เจอกันแล้วนะครับรอบนี้ ลิสบอนแอตมาดริดแล้วก็ปารีสนะครับสำหรับบาเยิร์น สำหรับยูเวนตุสนะครับส่วนเชลซีเนี่ย ก็ตัด ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนยูทิ้งไปนะครับที่เหลือเชลซีมีโอกาสเจอ รวมถึงตัดยูเวนตุสด้วยกลุ่มเดียวกัน เชลซีเนี่ยมีตัวเลือกน้อยนะครับเชลซีมีโอกาสเจอกับแชมป์กลุ่ม G อย่างลีลนะครับลีล บาเยิร์น มาดริด อาแจ็ก 3ทีมเองนะครับ มีอาแจ็ก มีเรอัลมาดริดมีบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ลีล4ทีมครับ ที่เชลซีมีโอกาสเจอโอ้โห เด็กสิงโตสิงห์บลูก็คงจะหวังให้จับสลากชนกับลีลเนาะ <laughs> น่าจะเป็นทีมเก่าของเอดูอาร์เมนดี้นะครับผู้จัดการผู้รักษาประตูของเชลซีถ้าจำไม่ผิด นะครับอ่ะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเดี๋ยววันจับสลากวันไหนทราบก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งส่วนคืนนี้ก็ตามลุ้นอีกหนึ่งคู่นะครับอตาลันตาเจอกับบียาร์เรอัลทีมไหนจะเข้ารอบตาม บิ๊กเข้าไปเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ จวดแน่นอนพี่น้อง